จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 23 ตุลาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกาที่วัดเสาธงทอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำประสงค์นิกรชาวลพบุรี ประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ และถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ของประเทศไทย ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน ซึ่งเป็นประสบนิกรของพระองค์ และยังทำให้เกิดความสงบร่มเย็นสันติสุข ด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยบทสวดพระพุทธมนต์ประกอบด้วย 11 บทสวด มีความหมายเป็นการสอนใจให้ประชาชนมีสติตั้งมั่นในคุณงามความดี พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต จะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองครองธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน และอำนวยอวยพรให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าให้มีความสุขความเจริญในการประกอบพิธีครั้งนี้มีพระครูสิริจัญญาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประสงค์นิกรชาวจังหวัดลพบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธีร่วมสวดพระพุทธมนต์จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเป็นเวลา 5 นาที